วิธีเลิกคิดถึงแฟนเก่าให้เด็ดขาด ถาม เวลาใครพูดถึงแฟนเก่าให้ฟังก็คิดมากขึ้นมาอีกหรือฝันถึงเขาอีกทั้งที่คล้ายตัดใจได้เด็ดขาดไปแล้วอย่างนี้แปลว่าใจเราลึกๆยังมีเขาอยู่ใช่ไหม ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับ การคิดว่าส่วนลึกยังตัดไม่ขาดนั้นออกแนวลึกลับไม่ก่อให้เกิดความเข้าใจอะไรตรงตามจริงขึ้นมาพิจารณาการสดๆตามเรื่องที่เกิดขึ้นดีกว่าคนเรานั้นเดิมทีมีดวงจิตที่เป็นอิสระอยู่แต่พอคิดถึงใครพอพูดถึงใครใจก็เกิดกระแสโยงไปเชื่อมกับคนคนนั้นทันที ขอให้คุณลองนึกถึงภาพตัวเองเห็นในใจเรากับเป็นใครอีกคนหนึ่งซึ่งยืนอยู่ตามลำพังในที่โล่งๆ จากนั้นจินตนาการดูว่า ถ้าภาพนั้นคิดถึงใครหรือพูดถึงใครขึ้นมา ก็จะมีกระแสผูกพันเข้ากับบุคคลนั้นเกิดขึ้นทันที อย่างไรก็ตาม พอคิดจบหรือพูดจบ กระแสความผูกพันนั้นจะหายไปเว้นแต่คุณจะยังคงคิดพะวงถึงใครอีกคนอยู่เรื่อยๆกระแสความผูกพันก็จะยังมีอาหารยังมีตัวหล่อเลี้ยงเอาไว้ไม่ให้ขาด พูดง่ายๆว่า คุณสร้างพันธะขึ้นมาด้วยความพะวงคิดถึง ถ้ายังตัดนิสัยความพะวงคิดถึงไม่ได้ พันธะก็เกิดขึ้นใหม่ได้เรื่อยๆต่อให้ตัดใจจากคนเก่าไปนานแค่ไหนแล้วก็ตาม สิ่งที่ล่อให้เกิดความพะวงคิดถึง มักเป็นญาติหรือบุคคลใกล้ชิดกับแฟนเก่าหรือไม่ก็เป็นการเจอตัวแฟนเก่าตรงๆภาพที่กระทบตาเสียงที่กระทบหูในขณะหนึ่งๆนั่นเอง จะสะกิดให้นึกถึงเรื่องดีๆในหนหลังเว้นเสียแต่จะมีความทรงจำที่เลวร้ายมาหักลบหรือจิตใจหันเหไปทางคนอื่น หรือใจผูกพันกับภาวะโสดอิสระแน่นแฟ้นกว่าภาวะมีห่วงคล้องคอ อันนั้นเองภาพและเสียงที่เกี่ยวข้องกับแฟนเก่าจึงจะหมดอิทธิพลกระทบใจคุณอย่างสิ้นเชิง หากสังเกตอาการทางจิตของตัวเองอย่างใกล้ชิด คุณจะพบว่าการคิดถึงใครสักคนมีสองขั้นใหญ่ๆ หนึ่ง ขั้นที่สักแต่คิดถึงเฉยๆความผูกพันเบาบาง ขั้นนี้พอมีสิ่งอื่นมากระทบหูกระทบตา ใจคุณจะหันเหไปทางใหม่ทันทีโดยไม่รู้สึกหลงเหลือเยื่อใยตกค้าง สอง ขั้นที่เกิดปรากฏการณ์เสมือนมียางเหนียวยื่นออกจากใจคุณไปแปะติดกับบุคคลอันเป็นเป้าหมาย ขั้นนี้ต่อให้มีสิ่งอื่นมากระทบหูกระทบตาใจคุณคล้ายเรือที่ถอนสมอไม่ขึ้นต้องแช่นิ่งอยู่ที่เดิมนั่นเอง พันธะหรือยางเหนียวเป็นสิ่งที่หน่วงเหนี่ยวให้ใจขาดอิสระขาดความโปร่งสบายขาดความเป็นตัวของตัวเอง ยิ่งเหนียวแน่นเท่าไหร่ก็ยิ่งรู้สึกคับแคบทึบแน่นและมีชีวิตที่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคนอื่นมากขึ้นเท่านั้น ในกรณีของคุณหากทราบว่าพันธะเกิดจากความพะวงคิดถึงหรือพูดถึง วิธีตัดวงจรความผูกพันอย่างง่ายๆก็คือเลิกพูดถึงเขาเสีย และเมื่อใดรู้ตัวว่าคิดถึงเขาก็หาเรื่องอื่นมาเปลี่ยนความคิดเสียแทน หรือถ้าหลีกเลี่ยงที่จะคิดถึงและพูดถึงไม่ได้ก็ให้รู้เท่าทันตัวเองว่ากำลังคิดในขั้นเฉยๆหรือคิดในขั้นที่มียางเหนียว เรื่องพื้นๆธรรมดาแต่คนส่วนใหญ่จะนึกไม่ถึงกันครับ ความผูกทางจิตทางใจนั้นเกิดขึ้นง่ายแสนง่ายและต่อเยื่อต่อใยติดใหม่ไม่ยากเย็นเลย ไม่จำเป็นต้องอาศัยพลังลึกลับหรือไสยศาสตร์ใดๆเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งสิ้น แต่ในทางกลับกันก็อาจตัดเยื่อตัดใยได้สบายๆเหมือนกันขอเพียงคุณมีสติเท่าทันขณะของการเกิดความคิด สังเกตเข้าไปเห็นได้ชัดๆว่าปฏิกิริยาทางใจของตัวเองเป็นอย่างไร เกิดยางเหนียวหรือยัง ยางเหนียวเป็นคุณหรือเป็นโทษ เมื่อใจยอมรับว่ายางเหนียวเป็นโทษทำให้เกิดความอึดอัดคับข้อง ในที่สุดเกิดปัญญาด้วยตนเองเห็นว่าไม่น่าคิดมากให้เกิดยางเหนียวไปเปล่าๆคุณจะเป็นนักตัดใจหรือเป็นคนอกหักที่ได้ดีรวดเร็วกว่าใครๆกับทั้งมองออกไปเห็นความจริงที่เกิดขึ้นกับคนทั้งโลก คือคนทั้งโลกไม่รู้ตัวไม่รู้เท่าทันกลอุบายตื้นๆของกิเลสไม่เห็นกันเลยว่าเพียงปราศจากอาการทางใจที่ยื่นยางเหนียวไปเชื่อมกับใครสายใยก็จะหลุดไปเอง และขอเพียงมีสติมีความเข้าใจกลไกของจิตตรงจุดนี้ดีๆคุณจะแก้ปัญหาได้ครอบจักรวาลทีเดียวไม่เฉพาะเรื่องคนรักเก่าเท่านั้น